ในการทำให้ภาพที่สร้างด้วย เอ ไอ นะครับ เหมือนกันทุกฉาก เราจะสร้างใน leonardo dot เอ ไอ นะครับ วิธีการนะครับ เมื่อเราสร้างไปแล้ว นะ เราก็มากดตรง ปุ่ม สาม จุดนี้ครับ สมมุติว่าเราสร้างไปแล้วเราเปิดใหม่ อันนี้เป็นเป็นพร้อมใหม่ที่ผมใส่มาใหม่ เราอยากให้ภาพเนี้ย นะครับ มันภาพในเนี้ยเหมือนกับตัวการ์ตูนในนี้ นะครับ เราก็เข้าที่จุด สาม จุดนี้ครับ แล้วก็เลือก Copy Seed ครับ เสร็จแล้วก็มาด้านซ้ายครับ แถบด้านเครื่องมือด้านซ้าย ให้เลือก Advanced Setting แล้วก็เลือกที่ Use Fixes นะครับ เปิด เสร็จแล้วในช่องนี้ก็ให้คลิกขวา เลือกวางครับ นี่แค่นี้เองครับ ทีนี้เราก็มาที่ พร้อมนี่เลย แล้วกด Generate ครับ แล้วรอสักครู่ ภาพก็จะได้ นะครับ ใกล้เคียงกัน ทำให้ภาพทุกฉากในแต่ละฉากนะครับ เห็นไหมครับ ก็ใกล้เคียงกันเลย นี่ครับ นี่เป็นเทคนิคที่ทำให้ ภาพนี้ เหมือนกันทุกฉากครับ